สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิธีการเข้าไปดูรายได้โบนัสรายเดือนของ ธุรกิจ แอมเวย์ ของท่านนะครับสำหรับ ท่านที่สมัคร แอมเวย์ แบบ 900 บาท หรือสมัครเป็นนักธุรกิจ ก็จะสามารถมีรายได้ในธุรกิจ แอมเวย์ นะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่กำลังจะลังเลหรือตัดสินใจอยู่ว่าจะอัปเกรดเป็นแบบ 900 บาทดีหรือไม่ ก็ สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนก็ได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ วิธีการเข้าไปดูรายได้โบนัสรายเดือนของ แอมเวย์ แบบ อัปเดตแบบ Real time หรือตลอดเวลานะครับ ทำดังนี้นะครับ ให้ท่านนะครับ เข้ามาที่ www.amway.co.th นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ ให้ท่านทำการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ โดยกด ที่ เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของท่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ เพื่อทำการล็อกอินเข้านะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าชื่อของท่านได้โชว์ตรงมุมขวาบนนะครับ จะเป็นโปรไฟล์ของท่านนะครับ ทีนี้การเข้าไปดูรายได้นะครับ ให้กดตรงลูกศรชี้ลงเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กด Business Center นะครับ กดเข้าไปครับ ที่หน้านี้นะครับ ให้ท่านเลือก ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่านะครับ ตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ โปรแกรม coreplus วงเล็บใหม่นะครับ ให้ท่านกด โปรแกรม coreplus นะครับ หน้าต่างนี้ก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ หน้านี้แหละที่เราจะดู ผลประกอบการ ปัจจุบันของท่านว่าปัจจุบันผลประกอบการของท่านเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนรายได้รายเดือนณปัจจุบันของท่านนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือ ท่านจะมีรายได้ จากตัวอย่างนี้ก็หมายความว่าณปัจจุบันรายได้ในธุรกิจแอมเวย์ ได้เงิน 424 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ เริ่มทำแอมเวย์ด้วยซ้ำไปนะครับเป็นการซื้อสินค้าใช้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีรายได้400กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่า400กว่าบาทนี้มีการแจกแจงที่ไปที่มายังไงให้ท่านกดตรงนี้นะครับรายได้ในปัจจุบันของคุณ กดปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดว่ารายได้ปัจจุบันของเรา นะครับมาจาก ส่วนไหนบ้างนะครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นเงิน รางวัลสำหรับการขายผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้านะครับทั้งหมด424บาทเลย นะครับ ก็ ท่านสามารถใช้วิธีนี้ นะครับกับบนมือถือของท่านหรือว่าบนแท็บเล็ตของท่านหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ของท่านหรือ MacBook นะครับได้หมดเลยนะครับวิธี ทำเหมือนกันนะครับก็สะดวกมากๆนะครับกับแอมเวย์ยุคออนไลน์นะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถทำธุรกิจได้นะครับแค่มีอุปกรณ์เคลื่อนที่แล้วก็ต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับหวังว่า วิดีโอนี้จะมีประโยชน์ สำหรับ เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ช่วยกด ติดตามช anel ของผม ด้วยนะครับจะได้มี วิดีโอที่มีประโยชน์ต่อไป มา แชร์หรือแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ